สวัสดีค่ะ เนี่ยป้านายพามาเที่ยว วัดหลวงพ่อใหญ่นะ อายุกว่า สี่ร้อย ปีละ แล้วก็หรือวัดชื่อว่าวัดปราสาท เป็นโบราณสถานแห่งชาติ อยู่ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เดี๋ยวเรามาดูมาทำบุญกันเนาะ วัดก็ วัดอยู่ในสวนนะคะ ร่มรื่น อ๋อ แต่ก่อนเขาเขาจัดโคมยี่เป็งด้วย จะเป็นเจ้าภาพ มาดูพระเก่าแก่สมัยอยุธยา สี่ร้อย ปี นี่ก็เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ก็ตามหลัก ความเชื่อของเราก็จะว่าถ้าเรา จุดตะเกียงแล้วเราก็จะมี เส้นทางชีวิตที่สว่างไสวนะคะ คือความเชื่อของเรา เดี๋ยวป้านายถ่ายถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านายมาทำบุญ ทำเผื่อทุกคน โอ้เขากำลังบูรณะ บูรณะอุโบสถมหาอุด บูรณะอุโบสถมหาอุดวัดปราสาทอายุกว่า สี่ร้อย ปี เดี๋ยวเราได้ทำบุญ ก็มีดอกไม้ธูปเทียน ซื้อที่ดินก็ได้ นี่แม่ธรณี เราทำนี่ไหม เราทำบุญเทียนลอยน้ำนะ ที่ ทำบุญเทียนลอยน้ำ ยี่สิบบาท เอาสีอะไรดีคะ สีเขียวไหม สีเขียวเหนียวซับโอ้อันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ ต้องจุดไฟด้วยนะ อันละยี่สิบบาทบาทเถอะไม่ได้ว่า ร้อยเขาหมด ป้านายงกจะเอาเป็นแผง ไฟไม่มา นี่ไง แล้วก็อธิษฐานนั่นไง เป็นรอยน้ำ อธิษฐานกับ ครับ ทู เหมือนลอยกระทงใช่ไหมก็ ขอให้ลอยเคราะห์ลอยโศก ป้านายก็ไม่มีโศกอะไรนะ <laughs> ไม่มีก็ทำตามเขาไป ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ลอยกระทงไปให้มีความสุข ความเจริญสวัสดีมีชัย ลอยสมิง อ๋อ แล้วเขาเป็นน้ำวนค่ะ เขาก็วนวนไปเรื่อยๆ เห็นไหม ดูซิว่าจะได้กี่รอบ <laughs> นั่น มาแล้ว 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 นั่น วนไปอีกละ รอบสอง หนึ่งรอบแล้ว มาอีกรอบละ มาสิ มาสิ นั่น นั่น มาแล้ว มาแล้ว แม่ แม่ธรณี นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไป ไปไหว้อย่างอื่นต่อ นี่ก็ กับ เชิญร่วมกองบุญ ถวายเทียนลอยน้ำสะเดาะเคราะห์ก็ เคราะห์มีโศกก็ขอให้ไป นี่ก็พระพิฆเนศ นี่ก็พระพรหม ให้ แล้วก็ทำบุญ นี้กองทุนอะไร กองทุน ภิกษุสามเณร อันนี้ ชำระหนี้สงฆ์ หรือช่วยค่าน้ำค่าไฟ อ๋อ นี่หลวง หลวงปู่ ปู่ชีวกโกมารทัต หลวงปู่ชีวกนี่เป็นบรมครูของ ของวิชาแพทย์ แผนไทย พวกหมอนวดอะไรทั้งหลาย เวลาเราจะไหว้ครูเราก็ จะไหว้หา พระหมอชีวก สาธุ ป้านายก็เคยเรียนนวด ชีวกโกมารทัต นี่ก็เป็น เป็นท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ไหว้หน่อยเนาะ นี่พามาทำบุญไป สาธุ นี่นี่ที่วัดเนี้ยเขามีโบสถ์มหาอุดนะคะ โบสถ์วัดปราสาทอายุเก่าแก่สมัยอยุธยาแล้วก็สี่ร้อยปี ก็กำลังบูรณะนะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเป็นเจ้าภาพได้ มี คิว อาร์ code ทำบุญตามกำลัง นี่ เป็นนายจะร่วม จะร่วมบุญ หลังคาโบสถ์นะคะ แผ่นกระเบื้อง สาธุ ให้เพื่อนๆทุกคนญาติพี่น้องทุกคนได้บุญด้วยกันนะคะ เนี่ย เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์มหาอุด อันนี้ก็ คืออันนี้เป็น กระเบื้องนะคะ กระเบื้องมุงหลังคาเราทำบุญ ก็คือ โอ้ให้เพื่อนทุก มีคล้องใหญ่ด้วย โอ้มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะเนี่ยให้มาทำบุญ ตังเลย แล้วก็สแกนได้นะคะ เนี่ย เนี่ยสแกนทำบุญได้ด้วย พระอยู่นี่ แล้วก็มีธูป
ค่ะแล้วมีเทียนด้วยค่ะพี่
อ๋อสาธุขอบคุณ เนี่ยเราก็ทำบุญดอกไม้ธูปเทียน ยี่สิบบาทค่ะ นี่เห็นไหม อ๋อ อันนี้โคมตั้งแต่ยี่เป็งแล้ว เรามาบูชา นี่หลวงพ่อใหญ่นะคะ สาธุ หลวงพ่อใหญ่อายุ อายุสี่ร้อยปี เดี๋ยวเรามากราบท่านพร้อมๆกันนะคะ ก็ มาจุดเทียนบูชาหลวงพ่อใหญ่นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิลป์อาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดศัตรูพานวินาศสันติ นะกาโรปุกุสันโธ สิโรมัชเชโมกาโร โกนาคะมะโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธจะ ทะเวเนตะ เนเต ทากาโร ศีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อภิยะ เมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทโธ ปัญจพุทธา นะมามิหัง สาธุ ข้าพเจ้าขออนุญาตมาบนบาน มาขอพรต่อองค์หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดปราสาทและเทวดาผู้รักษาองค์หลวงพ่อใหญ่ ผู้สร้างศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยการช่วยเหลือ ให้ข้าพเจ้า เราก็ไม่มีเรื่องอะไรจะบนนะ ก็ขอให้ข้าพเจ้าและเพื่อนๆ ทุกคน <laughs> ได้มีความสุขความเจริญนะ เรามาขอพรเฉยๆไม่ได้มาบน <laughs> ขอให้มีความสุขความเจริญทำมาค้าขายขึ้น ถ้ามีโอกาสก็จะได้แวะมาอีกนะคะ สาธุ สาธุ นี่นะคะ เอา ธูปปักตรงนี้ เทียนปักไปแล้ว ธูปปักนี่ ดอกไม้ก็วางไว้ตรงนี้ ดอกไม้สวยมากเลย ชุดละยี่สิบบาทเอง อันนี้ก็เอาปัก นี่ ปักบนช่อนี้เลย <laughs> เผื่อจะมีคนอื่นมาปักต่อ อ๋อ เขามี <laughs> ดูสิ เขามีให้ล้วงไหนี่ ล้วงดูสิ ให้เบอร์อะไร เลขเจ็ด ใช่ไหม เบอร์เจ็ด นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> มาหาดูเลขเจ็ดอยู่ไหน อ้าว เราเจอแล้วนี่เลขเจ็ด แล้วเราจะทำไง ทำไม่เป็น <laughs> นี่นะ ก็ ถือว่าได้มาทำบุญ อ๋อ นั่นไงใบเสี่ยงเซียมซีนั่นไง <laughs> ไม่เอาละ <laughs> ข้างในจะไปดู ดูอุโบสถที่เราทำบุญไปเมื่อกี้ ดูพระข้างหลังองค์ขาวๆนี่คือพระพม่านะคะ สาธุ หลวงพ่อใหญ่ ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปหลวงพ่อกัน หลวงพ่อใหญ่ นี่ก็มีเกจิอาจารย์หลายรูปมีสมเด็จพุทธจารย์โต หลวงปู่เทพ โลกอุดร แล้วก็ หลวงปู่อะไรอีกเยอะ นี่เขาให้ปิดทอง ทองช่อฟ้าค่ะ ปิดเป็นไหมเนี่ย <laughs> ทองเปลวทองคำแท้ หนึ่ง อันนี้ เรียกว่าช่อฟ้านะคะ ที่เขาจะเอาขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนอุโบสถ นั่นเห็นไหม หนึ่ง สอง ตรงนี้ อีก อีกอันสองอัน เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องยกขึ้นไปอยู่ปลายยอดโบสถ์นะคะ โบสถ์มหาอุด สี่ร้อยปีก็ผุพังเป็นธรรมดา ก็เลยต้องบูรณะ โอ้นี่ไม่ไม่ยอมติด ติดใหม่อ่ะติดละ ที่เหลือก็มาติด โอเค นี่ก็คงทำไว้เมื่อตอน ลอยกระทงนะคะ นี่เราก็ผ่านลอยกระทงมาได้ เดือนกว่าละ มาดู ก็ดูนี่วัดปราสาท วัดนี้เคยเป็นค่ายทหารในสมัยอยุธยา ภายในมีอุโบสถเก่าแก่ที่สร้างแบบมหาอุด เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน แค่นี้ก็คือโบสถ์มหาอุดนะคะที่มีอายุ สี่ร้อย ปี ก็ทรุดโทรมตอนนี้ทางวัดปราสาทก็ได้บูรณะ เห็นไหม ตัวอย่าง โอ้ยโชคดีเนาะ ได้มาดู มาดูการก่อสร้าง ไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ข้างใน ดูดูที่ที่สมัยอยุธยานะ พอผุพังเขาก็มาสร้าง ครอบใหม่ เพื่อนๆอย่าลืมทำบุญ คนไหว้อยู่ก่อน ก็คือหลวงพ่อใหญ่นะคะชื่อหลวงพ่อใหญ่ เดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิให้ท่านสักหน่อย อันนี้ก็คือโบสถ์ที่กำลังบูรณะนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณวัด ถือวันนี้ก็ ที่วัดปราสาทเหมือนกันนะคะก็จะมี ต้นต้นตะเคียนยักษ์ที่อายุกว่าพันปีนะ ชาวบ้านเล่าว่าขุดพบเมื่อวันที่สาม พฤศจิกายนปีห้าสิบที่ผ่านมา ขุดพบต้นตะเคียนยักษ์ก็คือ เนี่ยสองต้น มีสองต้นใช่ไหม นี่ โอ้โหยาวอย่างนี้เลยเนาะต้นใหญ่สาธุขออนุญาตนะคะ นี่คือเจ้าแม่ตะเคียนทองนะ เกิดวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบ สวยมากขออนุญาตนะคะ นี่เขาก็มี นี่ตะเคียนเนี่ยเขา อายุเป็นพันปีเขาขุดพบในพื้นที่ของชาวบ้านนะคะ เขาก็เลยยกให้เป็นสมบัติของทางนี้ ให้สาธุ นี่เป็นที่เป็นต้นเดียวกันนะเนี่ยเนาะยาวเนาะ มีสองต้นนะคะเนี่ยต้นซ้ายต้นขวา โอ้ นี่ขอจับหน่อยดิ จนเกือบจะเป็นหินละ จะเป็นฟอสซิลละ สาธุ ศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย ขุดเจอเขาก็เลยเอามาไว้ถวายวัด ไปเลย อ๋อ ด้านนี้เป็นด้าน
ด้านล่าง
นี่เป็นรากเป็นโคน ทางโน้นก็เป็นปลาย
ต้นสูงมากเลยนะสี่สิบเมตร
ยอด นี่อีกเนี่ย
สิบเก้า
สองต้นเลยเรียงคู่กัน เฮ้ยดูทางนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะ นี่ต้นเขาสูงมากเลยนะ นี่เขาก็ขนย้ายไง เขาก็เลยตัดเป็นท่อนๆมา จำนวนสองต้น ใครอยากมาขูดก็มาขูด <laughs> นี่ก็มี อ๋อ ก็จะมีแบบใครที่อยากจะบนก็มีชุดไทย มีน้ำอัดลมนะ แล้วก็ ผลไม้ ห้าอย่าง ขนมไทยห้าอย่าง แล้วก็เครื่องผ้า ผ้าไทยชุดเครื่องประดับ ทุก ให้มีโชคมีลาภนะคะแม่ โอ้ รองเท้าก็สวย ขอให้มีโชคลาภนะทุกคน นี่ มาดูชุดแม่สิฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีคนซื้อมาถวาย เนี่ย แม่ตะเคียนทองวัดปราสาท วัดปราสาทนะคะ เราก็ได้ทำบุญ ช่วยกันบูรณะหลังคาโบสถ์ โบสถ์มหาอุดนะ สมัยอยุธยาค่ะ สี่ร้อยปีมาแล้ว ในวัดก็ร่มรื่น แล้วก็เดินเลาะเลาะเที่ยวมา พามาชมต้นตะเคียนยักษ์ หนึ่งพันปี แล้วก็ มาบูชาขอพร ขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียน ใครอยู่แถบนี้ก็แวะมาบูชาท่านได้นะคะ ดูที่ท่านให้โชคคนเยอะแยะเลยเนี่ย แต่วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้านายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ รายงานจาก บาง บางกรวยมั้งคะนี่มาบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะ นนทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ